ปอกทุเรียน กินเอง ปอกเอง กรีดลงไป แกะออกมาเป็นภูขนาดใหญ่ ค่อยๆแกะนะครับ มีดกรีดลงไป มีดกรีดลงไปนะครับ ค่อยๆแหก ฉีก กรีด ตัด แงะ แคะ มีดก็ค่อยเฉือนลงไปนะครับ ทุเรียนก็เริ่มสุกละ แกะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ มีดเฉือนลงไป อาจจะโดนเนื้อก็ได้นะครับ ภูใหญ่ลูกนี้ประมาณสามกิโลครึ่ง
เนื้อขาวป่ะ
ซื้อมาลูกประมาณหกร้อย
เนี่ยแกนนี่นะ นี่แกนน้อยแล้วหรอนี่แกนเดียวนี่แกนน้อยละ
นี่กันใหญ่นี่กันใหญ่
หูอ้วนนี่เหมือนกัน
อืมนี่กันใหญ่
มีด ค่อยๆกรีดออกข้างหลัง เรากินเองปอกเอง โดนมีดบ้างก็ไม่เป็นไร แกะมานะครับ แหวกเนื้อเห็นด้านหลัง ถือว่าภูใหญ่ เห็นเป็นภูใหญ่บ้าง โอเค นี่เป็นทุเรียนปอกอีกลูกหนึ่งนะครับ
สุกแล้วแต่มันสุก